เรามาดูชีวิตของปลาตีนนะครับปลาตีนก็จะเป็นปลาที่สะเทินน้ำสะเทินบกครับ ปลาตีน นี่ครับปลาตีนปลาตีนปลาตีน เขาก็จะวิ่งฟุบลงรูเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะมีรูประจำอยู่ครับ เขาจะวิ่งลงฟุบลงไปรูเลยครับ ครับเขาใกล้เขาก็จะวิ่งเลย ครับนี่ปลาตีนครับปลาตีน ไอ้ตัวน้นกำลังโผล่หัวขึ้นมานั่นตัวน้นโผล่หัวมา หัวมาหายใจ โผล่หัวออกมา ตัวนี้กำลังจะลงรู นั่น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 ตัวใหญ่นั่นตัวใหญ่ นั่น โน่นโน่นวิ่งเยอะโอ้ยโอ้ วิ่งใหญ่แล้ว คงได้เจอตัวใหญ่บ้างแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ป่าไม้โกงกางนี่ส่วนหนึ่งก็ได้มีการปลูกเพิ่มนะครับ ได้มีการปลูกเพิ่ม เพราะว่าแต่ก่อน ก็มีอยู่ ไม่มากเท่าไหร่ ระยะ หลังก็ได้มีการปลูกเพิ่มนะครับแล้วก็มีการพัฒนา พื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของ แหลมโพนะครับ พื้นที่อนุรักษ์ ธรรมชาติทางทะเล ที่ยื่น อยู่ ริมฝั่งเลยนะครับ มีปลาตีนเยอะมากเลยครับ ก็สนุกครับได้ดูบรรยากาศธรรมชาตินะครับ วันหยุด สุดสัปดาห์หรือว่า หากมีโอกาสนะครับอย่าลืมพาลูกหลาน มา เติมออกซิเจนดีๆให้กับ ปอดของเรานะครับมันยังเป็น ธรรมชาติครับเห็นไหมครับปูเยอะมากเลยนี่คือปูทะเล ปูเปรี้ยวปูดองนะครับ เราจับจากที่นี้ไป ทั่วไปที่อยู่ในแสมนะครับต้นแสม ก็จะวิ่งลงรูนะครับปูนี่สนุก ธรรมชาติยังมีเยอะมากครับที่นี่ ปลาก็มา ทั้งปลาทั้งปู เยอะมาก ก็มีลูกหลานก็มาเที่ยวกันเยอะวันนี้นะครับเป็นวันหยุด สุดสัปดาห์ครับ มีคนมาเที่ยวกัน สถานที่นี้นะมาเช็คอินกันมาถ่ายภาพกันนะครับมีคน บรรยากาศดีมาก ครับ สวยมากครับอยู่ที่ทะเลถ้ามา ติดที่ตอนที่ น้ำลงอย่างนี้ก็เห็นทิวทัศน์อีกอย่างนะครับน้ำลงอย่างนี้เราก็เห็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง หากตอนน้ำขึ้นแถวนี้น้ำบริเวณนี้ จะเต็มมาเต็มด้วยน้ำ ทะเลนะครับแล้วก็ เหมือนกับเราได้ยืนอยู่ ริมทะเลกลางทะเลเลยแหละครับก็มีสะพานคอนกรีต ที่มีการสร้างรองรับนักท่องเที่ยว เพื่อมา รับออกซิเจนที่บริสุทธิ์นะครับ บริเวณแถวนี้ ครับเสียงหอยต่างๆนะครับที่เสียงดังนะครับ เป็นธรรมชาติ ครับคลิปนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชม ที่ พุมเรียงครับ สถานที่ แหล่งเรียนรู้อนุรักษ์ธรรมชาติ ที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พุมเรียงครับ มาชมสถานที่ ที่เป็น ฟาร์มหอยนางรมนะครับ ที่เราเห็นไป ไกลๆเลยนะครับ ทีนี้ ตอนนี้น้ำลงครับ ก็จะเห็น ทะเล ซึ่งเงียบและก็ในส่วนนี้ บริเวณที่เป็นฟาร์มหอยนะครับ จะมี เป็นโคลน นี้ หรือว่าเป็นแพลงก์ตอนอย่างดีที่เป็นอาหารของหอย ครับ หอยนางรมที่ ฉายาที่พุมเรียงนี้จะรสชาติ อร่อยครับ ครับ มีคนก็เก็บหอยนางรมอยู่พุมเรียง คนก็จะไป ที่เราเห็นนะครับคนก็ต้องไปแคะหอยครับหอยที่ติดอยู่ มะม่วงหิมพานต์ มะม่วง ที่ หลายๆคนรู้จักกัน แต่ส่วนมากได้รับประทานกันนะแทบจะไม่รู้ว่าลูกเป็นยังไงใช่ไหมครับ มะม่วงหิมพานต์มีชื่อหลายชื่อครับทางภาคใต้เรียกว่า ม่วงเล็ดล่อเพราะมันมีเม็ดโผล่ออกมานะครับเรียกเม็ดเล็ดล่อแล้วบางก็เรียกว่า กายหยูด้วยลูกกายหยู นี่ครับหรือว่าภาษากลางว่าม่วงหิมพานต์ครับ ครับเป็นสุกแล้วก็จะร่วงอย่างนี้เลยครับเต็มหมดเลยต้น ใบก็กินกับ ขนมจีนได้ครับ ดีครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับมะม่วงหิมพานต์มะม่วงเล็ดล่อหรือว่ากาหยู แหลมโพช่วงนี้ เป็นสถานที่น่าเที่ยวครับ แหลมโพยุคโควิดนี้เราแทบจะไม่ได้ เข้าอยู่ในตัวเมืองกันเลยครับมาเช็คอินกันมา ให้ปอดเรา มีออกซิเจนที่สมบูรณ์ครับมาฟอกปอดที่แหลมโพนะครับแหลมโพ ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบรรยากาศที่นี่ นอกจากท่านได้ชิมหอยนางรมได้ชมความงามของท้องฟ้า ที่บริสุทธิ์กับธรรมชาตินะครับแล้วก็มาชม แปลงเพาะเลี้ยงหอยนางรมที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็อย่าลืมเดินเล่นชายหาดด้วยนะครับ วันนี้เรา ก็ได้มาเดินเล่นชายหาดนะครับ บรรยากาศอย่างนี้หาดูยากครับหาดูยากแต่ก็มาที่แหลมโพนะครับยังมีบรรยากาศให้เดินแบบสบาย ชายหาดที่นี่สะอาดอยู่นะครับ ชายหาดที่สะอาดก็ น่าจะมาท่องเที่ยวเช็คอินกันนะครับ ครับ ที่ตรงนี้ก็จะมีแหลมยื่นนะครับเดี๋ยว คงได้ ไปยืนที่แหลมที่ยื่นอยู่กลางทะเลตรงนี้นะครับ นี่ข้ามฝั่งนู้น ไปเหรอเดินไป เดินเลย น้องข้ามไปฝั่งนู้นข้ามเพื่อไปช่องไหนอ่ะแถวไหนกันไม่มันไม่ลึกอ่ะ ก็แต่ก้อนเกิดเดินข้าม พี่ก็ ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมได้มาที่เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ เราได้มาที่ แหลมโพครับแหลมโพนะครับ อดีตเราได้ยินสาริการ้องเพลงว่าขอบคุณแหลมโพเป็นโซ ของกมล ได้มีอย่างนี้นะครับวันนี้เราได้มาที่แหลมโพครับบริเวณที่เป็น พื้นที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ของเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ตรงนี้มีที่สำคัญพิเศษสุดก็คือบริเวณนี้มีการเลี้ยงหอยนางรมครับหอยนางรมที่แหลมโพเป็นหอยนางรมชนิดพิเศษที่มีแพลงก์ต้น อุดมสมบูรณ์ที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ หลังที่ผมยืนอยู่นี่นะครับท่านจะเห็นว่า นี่เป็นทะเลแล้วก็เป็นฟาร์มหอยนางรมต่างๆเยอะนะครับหอยนางรมหรือว่าหอยแครงหอยขาวที่สุราษฎร์ธานี เป็นหอยที่มีคุณสมบัติคุณภาพรสชาติอร่อยครับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ วันนี้เราได้มาที่นี่แล้วยุคโควิดนะครับไม่ต้องลังเลใจอะไรมากครับเราไม่สามารถที่จะท่องเที่ยวในห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือว่าไป ชื่นชมเพื่อน ต่างๆนะครับตรงนี้เราห่างกันสักพักนะครับ พยายามที่จะ นำตัว ท่านเองครับให้มาพบกับธรรมชาติเป็นการเติมออกซิเจนให้กับปอดของเรานะครับ ปอดของเราแข็งแรงนะครับและเราก็มีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ครับไปที่ชายหาดริมทะเลสูดอากาศดีๆนะครับให้กับตัวเองสม่ำเสมอครับพลังครับพลังที่เราสามารถเติมให้ตัวเองได้คือพลังแห่งความใฝ่ฝันนะครับพลังแห่งความ กล้าที่จะตัดสินใจพลังแห่งการกล้าที่จะลงมือทำนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ยุคนี้ ถึงไงอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับ พยายามสาวเท้าไปข้างหน้าและมองไปที่เป้าหมายให้ไวที่สุดแล้วก็กระโดดขึ้นถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะครับขอให้ความสำเร็จเป็นของท่านนะครับนำตัวท่านพบสิ่งที่ปลอดภัยเสมอนะครับสวัสดีครับ